สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เด็กๆได้มาพบคุณครูอีกครั้งค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูจะมีเกมให้เด็กๆเล่นนะคะ ก่อนอื่นที่เด็กๆจะได้เล่นเกมนี้ เด็กๆมาเตรียมความพร้อมกันก่อนค่ะ โดยให้เด็กๆนำนิ้วชูขึ้นมาลักษณะแบบนี้หนึ่งข้างนะคะ อีกมืออีกข้างหนึ่งให้ ทำจีบแบบนี้ค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆสามารถสลับนิ้วให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูจะนับ หนึ่ง สอง สาม และเด็กๆเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสลับมือกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม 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 เสร็จแล้วเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเกมสนุกๆกันเลยค่ะ วงล้อหรรษา ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เด็กๆหมุนวงล้อหรรษา โดยในวงล้อหรรษาจะมีรูปภาพผลไม้ชนิดต่างๆ ทีละครั้งทั้งหมดสามครั้ง สอง เมื่อลูกศรชี้ตรงผลไม้ชนิดใด ให้เด็กๆท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมกับชื่อของผลไม้ชนิดนั้นๆ สาม ให้เด็กๆเลือกรูปภาพผลไม้ที่คุณครูเตรียมไว้ให้ ให้ตรงกับรูปภาพผลไม้ที่เด็กๆหมุนได้ทั้งสามครั้งนั้น สี่ ให้เด็กๆนำรูปภาพที่เลือกมาแล้วทั้งสามครั้งมาเรียงลำดับ ก่อนหลัง
เด็กๆคะพร้อมเล่นกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมเล่นแล้วเรามาเล่นกันเลยค่ะ ครั้งที่หนึ่ง เริ่ม Apple แอปเปิ้ล ครั้งที่สอง เริ่ม Watermelon แตงโม ครั้งที่สาม เริ่ม Papaya มะละกอ เมื่อเด็กๆหมุนครบทั้งสามรอบแล้ว ให้เด็กๆมาเลือกรูปผลไม้กับคุณครูตามที่เด็กๆหมุนครบทั้งสามรอบ เด็กๆนำรูปภาพมาเรียงลำดับก่อนและหลัง
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมที่คุณครูแนะนำให้สนุกไหมคะ ถ้าสนุกเด็กๆสามารถนำไปเล่นต่อได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีค่ะ